สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่คือดอกกุหลาบพันปีนะคะ กุหลาบพันปีสีสันสดใสมากเลยค่ะ เป็นไม้ที่มีหนามนะคะ บริเวณกิ่งของเขาเนี่ยจะมีหนามเล็กๆค่ะ เจ็บมากเลยนะคะ เวลาโดนเนี่ยแบบ เจ็บแบบละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าเขาแทรกไปตามมัดกล้ามเนื้อของมือนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ทรงพุ่มใหญ่ค่ะ ทรงพุ่มสูงเป็นเม็ดเลยนะคะเพื่อนๆต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนี่คือหักกิ่งมาชำค่ะ หักกิ่งมาชำนะคะ ก็ ถ้าหักกิ่งชำนี่ก็รีบด่วนนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาแก่ได้ที่ก็จะออกดอกให้เราเลย นี่ค่ะ ปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่าย แล้วก็ ออกดอกสวยค่ะ ออกดอกนี่ค่ะ ตุมๆเลยนะคะ ดอกจะบานช่วงเที่ยงๆค่ะ ช่วงเที่ยงๆเนี่ยดอกเริ่มบานแล้วนะคะ เวลาเขาออกดอกพร้อมกันนี่อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ แล้วก็ เหมาะที่จะปลูกริมรั้วค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นแนวกำแพงได้ ป้องกัน คนเข้าบ้านเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นไม้มีหนามนะคะ แล้วก็ทำให้รั้วเรามีสีสันค่ะ สีสวยงามเลยค่ะ นะคะ ต้นนี้คือปลูกในกระถางก่อนนะคะชำในกระถางเสร็จแล้วแม่ดอลล่าก็เอามาลงดินค่ะ เอามาลงดิน ต้นเตี้ยมากเลยค่ะ กำลังกำลังจะดันตัวเองขึ้นมานะคะ บริเวณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาดอกบานช่วงเที่ยงเที่ยงนี่สวยมาก เดี๋ยวแม่ดอลล่า อ่า ลงอีกคลิปให้ดูนะคะ เป็นช่วงที่เขาบานเต็มที่ช่วงเที่ยงนะคะเพื่อนๆ ก็นี่ค่ะ ตัวนี้ลงกระถางกับเอ่อเป็นกระถางของดองดึงนะคะ ทีนี้แม่ดอลล่าเพิ่งรื้อกระถางทำความสะอาดกระถางแล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ยให้นะคะ ก็ยังไม่ออกดอกทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดินไม่ดีกับดินดีนะคะ การใส่ใจกับการไม่ใส่ใจมันแตกต่างกันค่ะนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบ ต้นไม้พุ่มใหญ่ๆ ดอกสีสันสดสวยจัดจ้านนี้ค่ะ กุหลาบพันปีนี่เลยค่ะนะคะ การให้น้ำก็ให้วันละครั้งค่ะ ให้น้ำวันละครั้งนะคะ แค่นั้น กิ่งที่จะหักไปชำก็เป็นกิ่งกิ่งไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะคะ ตัวนี้อ่อนเกินค่ะ ยังไม่เหมาะนะคะ ต้องแก่กว่านี้นิดหนึ่งถึงจะ เหมาะที่จะการปักชำนะคะ ถ้าอ่อนเกินเนี่ยเขาจะเน่าเขาจะเปื่อยได้ค่ะเพื่อนๆ นี่เลยสวยงามนะคะ กุหลาบพันปีค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆดูกลีบดอก เหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะ แต่สีสันนี่โอ้โห จัดจ้านมากเลยนะคะ กำลังออกดอกตูมๆนี่ค่ะดอกตูมนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ที่ลำต้นมีหนามค่ะ ที่ลำต้นมีหนามนะคะ เป็นทรงพุ่มใหญ่ค่ะ ต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนี่คือหักกิ่งมาชำนะคะ เขากำลังแตกกอแล้วก็ยังลำต้นยังไม่สูงเลยค่ะ ยังไม่ถึงฟุต แต่ว่าด้วยกิ่งที่เอามาเนี่ย เป็นกิ่งที่ ต้นแม่เขาพร้อมให้ดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ พอกิ่งเขาเจริญเติบโตเต็มที่เขาก็เริ่มให้ดอกแล้ว นี่ค่ะ แบบโดดๆสวยๆเลยค่ะเนี่ย สวยจริงค่ะ ปลูกริมรั้วนะคะ เพราะว่าลำต้นของเขาจะมีหนามค่ะ มีหนามเล็กๆละเอียดละเอียดนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ แม่นอลล่ามีอยู่สองกิ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งอยู่ในกระถาง เดี๋ยวต้องรื้อเอามาลงดินนะคะ ต้นนี้เอาเพิ่งเพิ่งเอาลงดินค่ะเพื่อนๆ ลงดินได้ ได้เดือนกว่าๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งเห็นดอกสมบูรณ์ ดอกบานสมบูรณ์ก็ดอกนี้แหละค่ะ สวยมาก กุหลาบพันปีค่ะ